สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมก็มาอยู่ที่หมู่บ้านหาดขามนะครับ ดูด้านหน้าผมนะครับคือต้นอะไรครับนี่ ขึ้นเต็มเลยนะครับอ่ะ วันนี้ผมก็มาอยู่ปากทางเข้าหน้าบ้านพี่เทิดเลยครับหมวดเทิด ชื่อดังแห่งเมืองกุยนะครับวันนี้พี่เทิดเขา มีการเก็บมะปรางหวานนะครับเป็นมะปรางที่ชื่อดังที่สุดในกุยบุรีนะครับ บ้านของพี่เทิดนี่คือตอนนี้เต็มด้วยล้อมด้วยต้นมะปรางนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับตามเข้ามาเลยครับลูกเต็มต้นเลยนะครับดี ให้ดูนะครับวันนี้เขาเก็บกัน
ต้นนี้ต้นนี้
อ่ะพี่เทิดสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
เอาเตรียมตัวพร้อมแล้วนะครับ
ก็มีคนงานอยู่หนึ่งคนก็เก็บอยู่วันนี้เก็บสักร้อยกิโลเนี่ยเก็บมาได้ส่วนหนึ่งแล้ว
นี่นะฮะ
เก็บได้ส่วนหนึ่งก็ติดสียังไม่ค่อยดีใหญ่ติดสียังไม่ค่อยดีใหญ่ก็เทียบกับนิ้วมือประมาณนี้
โอ้ใหญ่มากเลยไข่เลยนะ
อ่าประมาณนี้
วันนี้ก็แปลงร่างนะครับจาก
ตำรวจ
ตำรวจมาเป็นชาวละสาวสวนละอ่ะ
ชาวสวน อันนี้ถุงถุงเก็บเราก็จะใช้ถุงข้าวเรามาเจาะ
สบายง่ายๆเลย
แล้วนั่นก็คล้องคอท่านี้แล้วก็เก็บใส่
นะครับ เนี่ยหมด
เก็บใส่ในนี้เลยมันก็จะไม่ช้ำอ่าอันนี้ก็ลองชิมก่อนแอดมินลองชิมก่อน
ครับโมเทอร์ลูกทุ่งลูกทุ่งจริงๆเลยนะฮะ ครับ
วิธีการกินก็ ก็กัดตรงนี้ทิ้ง หรือว่าปาด
ไอ้นี่เดี๋ยวอะไรนะเอาจริง
มะปรางหวาน
ครับวิธีการกินก็
วิธีการกินก็ต้องเอาตรงนี้ออกเนี่ยเนี่ยคุณรักเด็ดขั้วหรือเอามือหยิกตรงนี้ออกก็ได้ก้นมันอ่ะ
อ๋อก่อน
ก้นมันอ่ะ อ่า
สุกแล้วนะกินได้เลยไหมจากต้น
ได้เลยได้เลยนะเด็ดเลยครับนั่นน่ะลูกลูกสุกสีแดงนั่นน่ะอ่าสีแดงน่ะเด็ดเลยครับ วิธีการกินก็เด็ดเด็ดตรงขั้วมันทิ้ง
ลูกได้เหลืองลูกได้เหลือง
อ่าอ่าครับ วิธีการกินก็เด็ดเด็ดเนี่ยตรงเนี้ยอ่าทิ้งตรงเนี้ยกัดเอาเล็บหยิกหรือกัดทิ้งก็ได้อ่าหยิกทิ้ง
ตรงไหนครับ อย่างเงี้ยนะ
เพราะว่าอ่ากัดก็ได้กัดทิ้งเลยกัดทิ้งเลย
อืม อืมอย่างเงี้ยนะครับ
อ่าใช่ทีนี้ทีนี้มันกินมันจะไม่คายคอมันจะไม่มียาง
อุ้ยหวานแล้ว อืม
อ่ามันจะไม่มียางจะไม่คายคอ
อืม อืมพี่
อ่าเป็นไงครับรสชาติ
หวานกรอบ
อ่า
อืม อร่อยพี่อร่อยมาก
อันนี้
อืม
คือมะปรางสวนเราเนี่ย
อืม
สวนเราเนี่ยมันจะดังมาหลายสิบปีแล้วนะ
เยอะมากลูกดกมากเลย
ดังมาหลายสิบปี อ่าตอนนี้ก็มีคนงานเก็บอยู่
ครับ อ่ะ แล้วพี่เทิดพาไปเลย
อ่ะป่ะเดี๋ยวพาไปที่คนงาน
ครับพาไปดูการเก็บ
นี่นี่น้องน้อง น้องสาวน้องสาว
ดูเยอะมากเลยโต๊ะเต็มต้นเลย
เออ
พี่การเก็บนี่เก็บเลือกสุกๆเลือกเหลืองๆก่อนใช่ไหม
ก็ตอนนี้เพิ่งเก็บวันแรกเราก็จะคัดคัดก่อนตรงนี้ให้น้องเข้ามาคัดเนี่ยเข้ามาข้างในต้นเนี่ย
ครับ โอ้ต้นสวยด้วย
อ่าใช่ไหมเข้ามาข้างใน เนี่ยน้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่อน้องก้อยน้องก้อยเออน้องก้อยสวัสดีหน่อย
พี่พี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เออนี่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 
นะฮะ โอ้ได้เยอะแล้วนี่ครับ
นี่เป็นน้องเป็นน้องพี่นะเป็นน้องพี่เป็นลูกของน้ามาช่วยเก็บ
น้องพีเทิดนะครับโอ้ ครับนะครับก็โอ้เก่ง
น้องก็มาช่วยเนี่ยมืออาชีพพ่อก็ช่วยเก็บมาก้อยเก็บน่าจะ
เก่งมากเลย
สี่ห้าปีแล้วนะ
แข็งแรงด้วยนะยกไหวนะ
ช่วย ช่วยเก็บตลอด
ครับ
เนี่ยเขาปีนต้นเลยเก่ง
โอ้ต้นนี้ก็เหลืองเยอะนะ
ดกดกดก ปีนี้ดก
พี่ที่นี่มีหมดกี่ต้นนะครับ
ก็สามสิบห้าต้นข้างบ้านสามสิบห้าต้น
สามสิบห้าต้นนี้ก็เยอะนะ
ก็ก็คัดเอาแต่ลูกแดงๆก่อน
เนี่ยอร่อยมากท่านผู้ชมผม confirm
คือคือคัดอ่ะ
กรอบหวานอร่อย
เออ
ใช่
เนี่ยก้อยทำถุงมาเวลาแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็เอาไปเทก้อยสมมุติว่าถ้ามันยาวไปก้อยก็กระตุกแล้วก้อยก็ผูกใหม่อะนะ อ่า
เยอะมาก กี่ไร่พี่
นี่นี่ ก็มันมันก็ รอบรอบบ้านนะพื้นที่ประมาณสองไร่แต่ว่า
เอา ต้นหนึ่งห่างประมาณกี่เท่าไหร่ครับ
สวนมันก็จะอยู่รอบๆเนี่ยมันก็เริ่มสุกเริ่มแดงหมดแล้วจะเริ่มแดง อ่า
นะครับ
เนี่ยก็ดูไปเรื่อยๆเนี่ย
เนี่ย เก็บกินได้เลย
นี่นี่บันได
อร่อยจริง
บันไดเราก็จะเตรียม
อันนี้ต้นไอ้นี่ดิพี่
บันไดมาเพราะว่า
นี่ต้นสตอเนี่ยใช่ไหม
สตอ
อ่ะ
สตอสวนพิเศษ
ติดลูกยัง
อ่า ทีนี้เราก็จะเริ่มเล็มละเขาเรียกว่าเล็ม
ครับอืม
เอาลูกแดงๆก่อนเช่น อ่าแดงๆก็เหมือน ต้นนี้ก็เก็บไปเยอะแล้วเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยสุรักเนี่ย
หมาหลุดมานี่จะจะโดนไหมพี่ น่าจะดุนะ
เนี่ยเราก็จะคัดก่อน คัดแดงๆเนี่ย คัดแดงๆแต่ว่า
อืม พรุ่งนี้ก็พอดีไหม
มันยังสุกอุ้ยอีกสองสามวันแหละ
ประมาณ
คือตอนเนี้ยที่ว่าเก็บวันนี้เก็บเพราะว่า
มีคนจองแล้ว
แม่ค้าสั่ง
อ่า
<laughs> เราก็
ก็เห็นลงเมื่อวาน
คัดคัดก่อนก็เลยคัดก่อนเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ย
ลงเมื่อวานปุ๊บ ลง ลงปุ๊บแม่แม่แม่ค้าสั่งปั๊บเลย
แบบเนี้ยเราก็ เออพอได้แล้วเงี้ยเราก็
มะปรางกุยบุรีนะหา
อ่า แบบนู้นเนี่ย
อันดับหนึ่งอ่ะ
เนี่ยประเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็จะปีนเนี่ยละแบบเนี้ยมันจะหวานเนี่ยอย่างเงี้ย
อ่ะ ใช่ใช่พี่เทศอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่เอาเอาแบบเนี้ยแดงๆให้รักชิม
โมอาโมโนนี่อันดับหนึ่งยังไงปลูกมานาน คนเรื่องเรื่อง
ปลูกอุ้ย
คนคนรู้จักกันดีคือที่นี่ก็ไม่แพ้ใครนะ
ส่วนเรานี่เป็นอันดับหนึ่งของประจวบนะ
ครับ
พ่อในประจวบยังไม่มีใครปลูกนะพ่อจะปลูกก่อน
ครับ
พ่อจะปลูกก่อนก่อนเพื่อน
อันนี้ก็คือปลูกปลูกปลูกแต่รุ่นพ่อของพี่ใช่ไหม
อุ้ยปลูกรุ่นพ่อพ่อเขาทำกิ่งมาแล้วพี่ก็จะขยายมา
ครับ
พ่อขยายมาให้ปลูกที่บ้าน
แล้วต้นนี้ต้นนี้อ๋อที่มาปลูกพี่พี่ขยายมาปลูกที่เองที่นี่
นี่ วิ พ่อเขาขยายวิธีการเก็บก็ต้องเก็บเป็นช่ออย่างนี้นะ
อ๋อ ครับ
เก็บเป็นช่ออย่างนี้เพราะว่าเขาจะได้ไปกำช่อด้วย
ครับ ครับ
อ่า
แล้วต้นนี้อายุเท่าไหร่อะพี่ ต้นเนี้ยครั้งที่ปลูกมาถึงยี่สิบปีไหม
ก็ อายุได้ประมาณยี่สิบปี
ครับ
อ่า ประมาณยี่สิบปี
ครับ
เนี่ยเราเราก็จะคัดลูกแดงๆก่อน
ส่งพุ่มนะ
คัดแดงอุ้ยหล่นคัดแดงๆเนี่ยเราเรามีถุงเนี้ยเราก็เก็บก็
เราเอาขายเอาไปขายตรงนี้ก่อนนะ นี่ก็ นี่ก็ขายเป็นรุ่นๆเลยนะ
ใส่ถุงใส่ถุงเนี้ยมันจะไม่ช้ำ
ครับ ขายเป็นรุ่นแล้วหมุนเวียนไปเดี๋ยวพอ
อ่า
พอไอ้รุ่นนี้หมดมันก็มีรุ่นเขียวที่ยังเขียวๆอยู่นะมันก็เป็นสีเหลืองสลับไปเรื่อย
ก็ตอนนี้เราจะคัดที่แดงๆก่อนแต่จริงๆนะมัน
ๆครับ
เอ่อถามว่าตัวนี้มันใช้ได้ยังแต่จริงๆอะยังไม่อยากจะเก็บนะเพราะความหวานมันยังน้อยอยู่
ครับ
ความหวานยังน้อยอยู่อ่ะใส่นี้ อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว